สวัสดีค่ะวันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบหก วันนี้ก็ตามออเดอร์ คือพี่เขาสั่งมาก็จัดไป สวยงามเนาะ แต่อันนี้จะเกรียมนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นวุ้นเส้น อันนี้เป็นหมูนะคะ อันนี้เป็นหมู ตามสั่งเลยให้เห็นสดๆ เดี๋ยวจะว่า คุณหลอกดาวรุ่นนี้ไม่หลอกนะคะ ไม่หลอก จะไม่หลอกเลย เห็นไหม สวยงาม อันนี้ก็จะเกรียมเกรียมนิดนึงสีสันน่ากินเนาะ นี่อันนี้ยังเพิ่งลงกระทะนะคะเพิ่งลงกระทะ นี่ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมานะคะ ราคาเดิมทอดให้ก็หนึ่งร้อยสามสิบค่าทอดสามสิบโครน ถ้าไม่ทอดก็สดๆก็ราคาเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ทุกอย่างตัวนี้ Lamduan ขายราคาเดียวหมดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบไม่ว่าลูกชิ้นเนื้อหมู ไก่ ไส้กรอก มีแต่ไส้อั่วนะคะ เพราะว่าไส้อั่วนี่เครื่องมันจะหนักมาก อันนี้ถ้าทำก็ร้อยห้าสิบแต่ ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเครื่องมันหนักมาก แล้วอีกอย่างช่วงนี้เราขาดแคลนวัตถุดิบ เพราะว่าไปซื้อเครื่องที่ร้านที่เขาขายที่เนี่ยมาทำมันก็ไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าต้นทุนสูงมาก พวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพราะว่าไม่ได้ไปเมืองไทยก็เลยไม่ได้สามารถทำไส้อั่วได้ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าได้มีวัตถุดิบหรือว่าวัตถุดิบมันถูกก็จะทำนะคะไส้อั่ว ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่า เราหาวัตถุดิบไม่ได้ มันไม่ครบก็ไม่อยากทำมันไม่อร่อยเนาะสำหรับไส้อั่วนั่นแหละก็ทำไอ้ที่มันมี โอเคเนาะนี่ก็ ให้ดูสดๆนะคะสำหรับ ไส้กรอกอีสานของ Lamduan นะคะ ถ้าสั่งมาก็ทำให้สั่งทอดก็ทอดให้ ลูกชิ้นเหมือนกัน ถ้าสั่งมาก็ทำให้ คือถ้าถ้าโทรมาถ้ามันเหลือติดที่ร้านหรืออะไรก็มีได้เลยทันที ถ้าไม่เหลือก็ต้องทำก็ประมาณ สองสาม วันได้ เพราะว่า ทำแล้วก็ต้องรอให้มันเปรี้ยวนะไส้กรอก พวกลูกชิ้นอะไรก็ถ้าสั่งก็ สองสาม วันได้ไม่เกินนี้นะคะ ประมาณสามวัน สองวันสามวันนะลูกชิ้นสองวันอาจจะได้ โอเคค่ะ สำหรับ เช้าวันศุกร์นะคะ อันนี้แบบเก็บภาพไว้ว่าเออเหตุการณ์ <laughs> เป็นคนชอบแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ